แม่ครัวคนดีเย็นนี้จะแกงอะไร บอกหน่อยได้ไหมที่นี้จะไปกินด้วย แกงมะละกอขอพี่กินสักถ้วย ได้กินข้าวสวยน้องสักจานคงดี แม่ครัวสาวจ๋าอย่าว่าพี่เสสัน บ้านอยู่ใกล้กัน มองเห็นทุกวันทุกวี่ ในครัวอนงนั้นมันตรงบ้านพี่แอบมองคนดีตั้งเกือบปีแล้วนา มือน้อยๆน้องกระรอยกระริบ มือซ้ายหยิบส่งมามือขวาวาง ถ้าได้นงครานเป็นแม่บ้านหนึ่งนางฟ้าไม่แจ้งจางปางไม่ตื่นไปทางไร มัน แม่ครัวคนดีเย็นนี้น้องแกงอะไรนะ จะกินกับใครมีไหมแล้วเพื่อนที่นั่น แกงนวลอนงรสมันคงเข้ากันได้กินร่วมกันที่คงนอนฝันถึงแก